ขายโรตีด้วยนะ เออ
อืม
อันนี้คือฟูคืออะไร เออสิบอัตรากัน กินก็ดีนะ
เนี่ยนิ่มแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้
นวดไม่ได้
เมื่อกี้มัน
เดี๋ยวเอ้ยยังไม่ได้นวด
อืมต้องนวดก่อน มันจะได้ไม่แห้ง
โอ๊ย
ต้องใช้ผ้าชุบน้ำคลุมแน่
อะไรอ่ะ
มันจะได้ไม่แห้งไงโดนลม
มีขายโรตีด้วยเหรอ
ไม่มีคนมาดูอยู่อันนี้ทำไม
ขี้เกียจเขามั่งเลย
อืมสวัสดีค่ะ
คุณดูสุดคนสวัสดีค่ะหยอก
คนดูศูนย์คนค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ คุณฟ้าใส
ไม่ต้องมาสวัสดีฉัน ฉันเป็นคนสวัสดี
เอ้า
เอาไส้อะไร
เธอขายอะไรอ่ะ
ขายทั้งไดฟุกุขายทั้งโรตี
เอาโรตี
ทำแป้งไดฟุกุรองแล้วนี่ฉัน
อืม
ฉันทำแป้งไดฟุกุรองแล้ว เอามาเอาไส้อะไร เร็ว
สตรอเบอรี่
ไดฟุกุ เหรอ
อืม ดังจังเก้าอี้นี้
ของหนูไข่โรตีกับไดฟุกุมานานแล้ว เชื่อไหมนี่ เชื่อไหม
อืม เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีคนดูเนี่ย สวัสดีค่ะ สามนาทีแล้วทำไมไม่มีคนมาดู
คนดูหนึ่งคน
เอามาหนึ่งคนสวัสดีค่ะ คนดูหนึ่งคนค่ะ สวัสดีคนดูเจ็ดคนค่ะ อันนี้นะคะ แม่ค้าขาย ขายอะไรคะ
เออโรตีกับเออ
ไดฟุกุอ๋อ
เดฟุกุ
ขายโรตีกับไดฟุกุนะคะ ใครจะกินอะไรสั่งได้เลยนะคะ สั่งมาได้เลยค่ะ ใครจะกินอะไร ใครจะกินอะไรสั่งมาได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วเหรอคะ
เดฟุกุของใครเนี่ย เดฟุกุ เดฟุกุมีทั้งดอกกุหลาบมีทั้งดอกเออ ตั้งตั้งไว้แบบนี้เนี่ยเออ ทำแป้งโรตีกันค่ะ ป้าตา
โรตีไส้กล้วยค่ะ
โรตีไส้กล้วย ใครอยากสั่งก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
สั่งมาได้เลยค่ะ เอ๊ะ หรือว่า
คอมเมนต์ไม่ได้
บอกเออ นั่นน่ะสิ คอมเมนต์ได้ปะเนี่ย สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ใครจะกินอะไรสั่งมาได้เลยนะคะ
คุณก็คนเดียว
เก้าคนค่ะ
ไม่ไม่มีใครคอมเมนต์เลยอ่ะ
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยหรือว่าคอมเมนต์ไม่ได้หรือยังไง
ป้าตาไม่ได้ตั้งค่าหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เอ้า น้องหมา นึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
ตั้งจู
สวัสดีค่ะ
โรตีไส้กล้วยของคุณไม่มีสิ่งเลยเราเอาสิ่งนี้ไปแทน
ใครจะกินอะไรสั่งมาได้เลยนะคะ หรือว่าเราไม่ได้ตั้งค่าเมื่อกี้
สั่งกันเอง ใส่นิดเดียวพอนะคะ เปลืองค่ะ แต่ทำอะไร
นี่ของฉัน
เดฟุกุ ไม่ ที่จริงไส้มันต้องเอ่มอยู่อยู่
อยู่ด้านใน
ใช่อยู่ด้านใน
นี่กันนี้ ฐานมัน นมโกหัวลาน
หัว
ใครจะกินอะไรสั่งมาได้เลยค่ะ ปั้นดอกกุหลาบดีกว่าเธอ
มานี่มาบนหัดฉัน เสร็จแล้ว โรตีของน้อง เอ้ยทำขนมจีบดีกว่า
ทำไมอ่ะตางร้องทำไมอ่ะ
คุณดูไปหนิดูฉัน อืม ทำเออไอขนมจีบ กันค่ะ มาแล้ว ไอ้ของเนี่ย อืม
สวัสดีคนดูสามคนค่ะ
ตั้งห้องคุณดูตัวนี้ดู
สวัสดีค่ะ คุณเอ็นเจเหรอ สั่งอะไรดีคะ มีเดฟุกุ มีโรตีนะคะ
แล้วก็มีไอ้นู้นด้วยค่ะมีขนมจีบค่ะ
ขนมจีบก็มีนะคะ อะไรลูก อย่าเห่าสิเสียงดัง
คุณดูหนึ่งคน ตั้งหาคุณดูไปหนิเดียว
คนตกใจหมด สวัสดีคนดูห้าคนค่ะ ขายโรตีนะคะ อันนี้เราทำเองนะคะ เราทำเองค่ะ แป้งโดค่ะ ทำบัวลอยดีกว่า
โอ้นี่เป็นจริงจัง
ทำบัวลอยดีกว่า ทำบัวลอยไข่หวาน เดี๋ยวทำจานก่อน จานเราทำสีอะไรดี เอาสีสีเทา จาน ปั้นจานก่อน
มันไม่ใช่สีเทา นี่ไง เฮ้ยเข้าไปดิเว้ย
พูดดีๆ พูดดีๆ พูดเพราะๆ
แม่บอกว่าอย่าพูดเรื่องสิวะ
อืม
ไม่มันเป็นคำหยาบเหรอ
หืม
เว้ย
มันไม่หยาบหรอกแต่มันไม่น่ารัก มันไม่สุภาพ
นี่ไงเสร็จแล้ว หมู ขนมจีบ ป้าตาขนมจีบหนู
อืม อ่ะจานอันนี้จาน
ทำบัวลอยไข่หวานเลยจ้า
รอโย อืมไม่ รอประเด็นอยู่ไม่
อย่างแรกเราต้องดัดจานกันก่อนนะคะ
เราบอกว่า บอกว่า
จะดัดถ้วยนะคะทุกคนนี่ถ้วยเราเอง น้ำกะทิเราจะใส่เป็นสีเขียว เขียวอีเลย ถ้วยเราเหมือนขนมจีบ
อืม บอกว่า
แต่ว่าเหรอ ได้แค่สามลูกแต่ว่าเราจะตกแต่งด้วยนะคะ อุ้ยตกแต่งไม่ได้
นี่ค่ะขนมบัวลอย
ไม่
น้องทำอะไรคะ
บอยอย
บัวลอยเหรอบัวลอยเหมือนกันเหรอ
เสร็จแล้ว ถ้าของหนูสวยกว่า
เอาสวยกว่าโอเคน้องน้องสวยกว่าอ่ะสวยกว่าก็สวยกว่า
นี่ ทำแบบนี้ โอ้ ขอเอาบัวลอยออกก่อนได้ไหม นะ
นั่นไปทำพังของเขาอีก
จะดัดจานเนี่ย ปึ้งปึ้งเป็นเหตุ
พี่ตัง ไหนแม่น้องบอกว่าจะไปเก็บหมา
ไม่อาบน้ำอยู่ไหมอ่ะ เหมือนจะเอาสกอตเทปมาปิดปากไอ้ตัง ไม่ไหวอะไปขนมให้มันดิ
อืม อ๋อมันเห็นว่าน้องหยิบขนมมาแล้วไม่ให้มันสักทีอะสิเมื่อกี้
เร็ว โดมโดมโดม โอ้ย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วพี่ฟ้าไปเอาให้อยู่ ที่อย่างนี้นะหูดีเชีย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปส่งด้วย
แกอย่างเงี้ยที่มาตามมาใกล้
มาตั้งเดี๋ยวพี่ไปส่งด้วย นะ เห็นไหม เดี๋ยวพี่ไปส่งด้วย เอาไหม นะ
น้องไปไหนคะ
จะกินเหรอ
ขนมให้หมาเหรอ
ไม่หรอก ต้องแบบ ไม่ตังค์ ไม่เอาเอาตังค์มาก่อนเพื่อน นู่นน่ะกลัวไอ้นู่นน่ะ ป้าตา
คะ
ตรงนี้มีแฟนไหม
ฮะ
ตรงนี้มีแฟนไหม ตรงนี้มีแฟนไหม แล้วตรงนี้มีแฟนไหม
เอาน้องเอาตังค์ไปเก็บเลยลูกไป เอาเอาตังค์ไปเข้าบ้านเลยไป ขายขนมกันค่ะ
嗯，
ขายขนมกันค่ะ
ฮะอยู่ไหนแล้ว เออ ก็เอาเลย ที่ที่เขา เราที่ที่ที่
ขายขนมกันค่ะ ใครจะกินอะไรสั่งได้นะคะ อืมค่ะบัวลอยค่ะ
อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนไอ้ยังไง ฮะ ที่ที่เลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ชอบชอบชอบอยากกินมา อืม ไม่บอกเลยชอบอยาก หมอ เดี๋ยวเอาไป ฮะ เราเนี่ยดูแล้ว เป็นวัน อืมเดี๋ยว อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม
หนูใส่อาหารที่มันแล้วก็ใส่อาหารที่มันแล้ว แล้ว อืม
เพราะว่าไม่ได้แหลงดีกับน้อง ไม่มีเวลาให้พ่อเลยอะเนาะ <laughs>
ฮะเราก็เรา เรา เรา เรา
เราจะทำเด็กสุกุลนะป้าตาซิก็มีเยอะแยะไปยิ้มมาตา ตอนนี้เรานึกว่าอีวา สรุป เอาไปจิ้มช่วย
นี่คน
มีจะช่วยแล้วมันป้าตา ซอมบี้มากว่ามั้ง
ทำได้ไหมล่ะ
ซอมบี้ เธอยกอยู่ในฟองขวาซ้ายขวา ป้าตาไปกินแม่ปลาหินมาใช่ไหม
ปาไปไหน
เห็นปลามาตรงนี้
<laughs>
เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน ก็ ก็เพื่อนกัน
น้องอยากทำบ้างไหม
ไม่อยาก
จริงเหรอ ทำสีอะไรดีนะ ทำผมสีอะไรดีนะ
โอ้ยสีมันก็มีอยู่แค่นี้เลือกไปเถอะ
ผมสีเขียวเหรอ ผมสีแดงเลยดีกว่า ผมสีแดงเหมือนพี่ลีย่า
เป็นสาวมหาลัยมั้ง ใส่ผมสีแดงแป๊ด เขาจะทำได้ยังไงอ่ะ ทำแบบนี้คนคนไม่มาดูไหม ครับ เอาไหม
คุณไม่มีเลย ปิดเสร็จเลย
ฮะ
ปิดเสร็จเลย
เสีย
จัดการเอา